สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูรุ่งทุกๆคนค่ะ เจอกันอีกเช่นเคยแล้วนะคะ กับห้องเรียนออนไลน์บายครูรุ่งค่ะ วันนี้ครูรุ่งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสระอีค่ะ สระอีเป็นสระเสียงยาวนะคะ ออกเสียงว่า อ อี อีค่ะ และสระอีเขียนใส่บนพยัญชนะแบบนี้ค่ะ เด็กๆอยากจะเรียนสะกดคำกับสระอีหรือยังคะ ถ้าอยากเรียนแล้วเราไปสะกดคำพร้อมกันเลยค่ะ อี ปี มี สี จี ฝี บี เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆเริ่มจากคุ้นเคยกับสระอีหรือยังคะ ต่อไปครูรุ่งจะพาเด็กๆไปอ่านแจกลูกสะกดคำกับสระอีนะคะ คำแรกค่ะ ดีค่ะ อ่านแจกลูกสะกดคำว่า ดอ อี ดีค่ะ ตี อ่านแจกลูกสะกดคำว่า ตอ อี ตี ฝี อ่านแจกลูกสะกดคำว่า ฝอ อี ฝี มี อ่านแจกลูกว่า มอ อี มี สี อ่านแจกลูกสะกดคำว่า สอ อี สี และสุดท้ายค่ะ อีค่ะ อ่านแจกลูกสะกดคำว่า อ อี อี จบแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เด็กๆฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ และสุดท้ายนี้เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัด โดยนำคำที่เด็กๆฝึกอ่านไปเขียนลงใส่สมุดภาษาไทย แบบนี้นะคะ และคัดสวยๆ เขียนชื่อ นามสกุล ชั้น วันที่ และก็ถ่ายรูปมาส่งครูรุ่งด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะ อย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอการอ่านของเด็กๆ ส่งในไลน์กลุ่มให้ครูรุ่งด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่กับครูรุ่งในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ